ครับพี่น้องถึงแล้วครับวันนี้กลับบ้านอยู่ครับนี่ครับ ถึงแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ ถึงแล้วครับมอเตอร์ไซค์แล้วครับเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันไหนครับนี่ครับถืออยู่ครับถืออยู่ครับนี่ครับ นี่ครับวันบอยู่ครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อกันอีกแล้วครับ ครับช่องอีสานแบบบ้านๆครับมื้อนี้เขาก็มา หาปลาไหลเขาครับหาปลาครับมื้อนี้หาปลาหาปลาไหลหาปลาช่อนนะครับเนาะใส่เบ็ดโฟมครับ หมายเก้าครับมาแก้ตัวครับมื้อนี้ หลังจาก งวดที่แล้วโอ้ปลาหลุดหลายครับปลา ปลากินแล้วมันหลุดหลายเนาะครับเนาะ ก็เลยมาอยากแก้ตัวลองบ้างครับงวดนี้มันสีได้บ่ได้เนาะครับเนาะ ตามไปเบิ่งครับมื้อนี้เขาก็ มื้อนี้เขาก็เอาเนี่ยไอ้เครื่องในไก่ครับพวกไตพวกตับมันนี่ครับ มาเป็นเงียมครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านๆ channel นำเด้อครับพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เขาจะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งกันต่อไปครับ ฝากติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้นะครับ ช่องอีสานแบบบ้านๆเนาะครับพี่น้องเนาะ มาครับเดี๋ยวเฮาอีพาไปใส่นะครับ ตอนที่สายกับวันหยุดนะครับวันหยุด วันเสาร์วันหยุดครับ ของเก้านี่แหละครับ มาแก้ตัวครับว่าสีได้บ่ได้ครับมือนี่ เดี๋ยวเราสีลองใส่ไปนี่แหละครับ หลังแรกเลยครับ มือนี่ก็มาผู้เดียวเนาะครับเนาะมันก็ ยากจังน้อยครับมาถ่ายเอา ย้อนอยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปดีๆครับ ดีพอดีกับติชมอะไรนะครับ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมมีเข้าไปอ่านทุกคลิปแล้วครับ ทุกคอมเมนต์ครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผม เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องไงเด้อครับ หลังแรกเขาก็ใส่ง่ายๆนะครับ ครับถิ่มไปนี่เลยครับหลังแรกครับ ครับหลังที่สองครับเขาใส่ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยากจังน้อยครับ มาผู้เดียวใส่ ลำบากจังน้อยครับเขาไปทำโอทำยังกันนะครับเหมือนครับเขาว่างครับ นี่ครับ เขาปักเงียประมาณนี้เนาะครับเนาะ เป็น ตรงนี้เป็นช่วงไตของมันครับ นี่ครับหลังที่สองเขาก็ใส่ไปเลยครับถิ่มลงไปด้วยครับ ถิ่มลงไปถึง ก้นมันหมดแล้วครับพี่น้อง ครับ สองใส่เดียวนะครับเนาะ ไปต่อกันเลยครับ น้ำขึ้นเนาะครับฝนตกครับน้ำมัน น้ำมันขึ้นครับ ครับพี่น้องหลังที่สามเขาใส่ลงไปเลยครับเนาะ ถิ่มลงไปเลยครับลึกๆเลยครับ ครับ ได้ประมาณไหนเอาสำนักเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับหลังที่สามเขาใส่นี่แหละครับพี่น้อง ไปเรื่อยครับพี่น้อง มีป่าบ่มีป่าติดตามกันตอนต่อไปเนาะครับเนาะ ใช้สุเทียก็ได้อยู่นะครับพี่น้องเนาะ ด้านไรว่าได้ครับนี่ครับ เงียเคียงไหนไกลครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เลยครับพี่น้อง ถือก็ถือแกงว่ากันครับพี่น้อง เอาก็เสร็จไปแล้วครับแล้วตามกันไปยาวๆเลยครับพี่น้อง บรรยากาศก็ แดดอยู่ครับมือแต่ว่าลมก็ดีอยู่ครับมีลมอยู่ครับ ยาวครับ ขอใส่หลังนี่ก็เนาะครับพี่น้องเนาะ น้องเบ็ดโฟมห้องครับเบ็ดโฟมห้องรุ่นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับปักแล้วครับ ถิ่มไปเลยเนาะครับเนาะ พี่น้อง ครับ เอาใส่ไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ของเก่าเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับ พี่น้อง เรื่อยๆนะครับเนาะ น้ำหลายครับครับ ใส่หมองเก้าเนี่ยนะครับ ใส่หมองเก้าที่เขาเคยใส่เนี่ยครับ ผมมีคนทายให้ก็ยากเนาะครับเนาะ น้องผมมาครับ เชื่อน้องมาน้ำ น้องคนใส่ผมคนทายเนาะครับเนาะ ใส่ไปตามหมองเก้าครับ บริจอหมองไม้ครับ ถ้าจอหมองไม้ก็สีไข่อยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อยากพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะ ว่าเขาหากินยังไงทางไก่ครับ นี่ครับ ครับเจ้าแล้วครับรังนี้ก็เลย ครับตามมันต่อไปครับ ตามไปยาวๆนะครับเนาะ ครับหมองหนึ่งขอใส่ก่อนนะครับเนาะ อ๋อใส่แล้วนะครับใส่อยู่นี่สองหลังครับใส่อยู่นี่ ใส่นี่ไว้สองหลังนะครับ เนาะครับหลังหนึ่งเขาใส่นี่เนาะครับเนาะ ครับหลังเขาใส่นี่ครับ เนาะครับ เดี๋ยวครับหลังนี้ก็ได้ครับ ห้อยใส่แถวนี้ก่อนนะครับเนาะ ลำบากเก่งน้อยครับพี่น้องมาผู้เดียว มาหลายคน จกหูใส่เอาเลยครับ พี่น้อง ถามมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ สิได้บ่ได้เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวแล้วครับอีกครั้งหนึ่งครับ อ๋อใส่ไปจังสิแล้วครับพี่น้อง ชักมีโอมีนะครับใส่ไปคือก่อน ครับก่อนหยาไปจักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันดึงติดมันดึง หมดก้อนก็ถือขึ้นนี่แหละครับแต่ว่ามือนี่ก็สีใส่มันเก้าเลยนะครับ แบบนี้มี นี่ครับ ใส่เบิ้งหมดเก้านี่แหละครับ หมดก้อนก็ถือแล้วครับตรงนี้ ใส่ขอเบิ้งอีกครับที่นั้นมีคู่มัน เดี๋ยวขอใส่เบ็ดไปเลยนะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ขอใส่เบ็ดไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับเขาก็ใส่มาเนี่ยแล้วครับ ใกล้สีเดียวแล้วครับจังน้อยครับ เดี๋ยวก็หาหกหลังนะครับ ผม ใส่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งครับ ใส่ตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับเนาะ เลยครับ ใส่อีกหลังหนึ่งครับแล้วนะครับ ครับตามต่อไปครับ ใส่ตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับเนาะเนาะ ใส่ไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ไปจังน้อยครับ ครับ หลังหนึ่งเสร็จแล้วครับ ตามต่อไปแล้วครับพี่น้อง ใส่เบ็ดโฟมครับ ครับหมายเด็ดเขาอยู่ตรงนี้แหละครับหมายเด็ดเขา หมายเด็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าจะถือว่าถือทั้งวันนี้ นี่ครับ อีกหมายหนึ่งครับ ทิ้งไปเลยนะครับเนาะ น้อง ไปเลยครับ ครับผม เดี๋ยวครับไม้นี่ก็ได้ครับ พี่น้อง เบ็ดห้องกับเรือว่าหลายหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวห้อยใส่เห็นเบิดครับ นี่เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ ใส่ถิ่มไว้นี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับเนาะ ครับห้อยใส่หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังนี้ครับหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาตามรุ่นกันครับอาทิตย์นี้ใส่หลังหนึ่งครับ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับ หมานหมานครับอาทิตย์นี้ ครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ ใส่ลงไปนี่เลยครับ เอาไว้เลยครับ ก็ไปนี่ครับ ถือว่าถือว่าโดนกันนะครับอาทิตย์นี้ นะครับหลังสุดท้ายของใส่เดี๋ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวสองสามชั่วโมงค่อยมายามครับ ครับผม ครับพี่น้องถึงแล้วครับ วันนี้กลับบ้านอยู่ครับนี่ครับ ถึงแล้วพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ ถึงแล้วครับมอเตอร์ไซค์แล้วครับเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันไหนครับนี่ครับ ครับ ครับผม ครับพี่น้อง ได้แล้วครับได้แล้วครับตัวนึงนะครับหนึ่งแต้มครับ ใส่พอถึงไหนครับ ใส่คนตะเลียวเมื่อกี้ครับพี่น้อง โอ้หนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง โอ้มอเตอร์ไซค์ได้แล้วครับ ก็สิย่างกลับครับ ก็ย่างกลับแดงยังไม่หยามมาครับถือแล้วครับตัวนึงครับ โอ้ หนึ่งแต้มครับสะสมครับสะสมไปครับ นับก่อนครับแต้มหนึ่งครับ ติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิได้หลายมาไหนครับมือนี่ตัวนึงนะครับมือนี่ครับผมเอาสิไปเบิ่งเบ็ดได้แล้วครับเนาะ เป็นยังไงครับ หลังแรกเขาครับ บ่ถือครับหลังแรกครับ นี่เกียร์ซี ครับผมเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดเนาะครับเนาะ เฮียเขาเบิดอยู่ครับ เฮียเบิดครับ หลังนี้ครับ แต่ห้อยเกี่ยวอยู่ครับนาสีรุดครับนี่ครับ น่าจะรุดครับห้อยเกี่ยวอยู่ครับ ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เกี่ยวอยู่ครับขอเก็บเบ็ดก่อนครับน่าจะรุดครับพี่น้อง หลังต่อไปเลยครับพี่น้อง บรรยากาศ ประมาณห้าโมงแลงเนาะครับตอนนี้ยังแดดอยู่ครับ ผู้ได้ใส่ข้ามขึ้นไปเนาะครับ อื่นมิธุระครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง ครับบ่ตึงบ่หยังเลยครับหลังนี้ก็ได้ เก็บนะครับเนาะ หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง โอ้ยุงหลายครับครับพี่น้อง ยุงหลายครับครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ ขอเก็บก่อนนะครับ เนี่ยเขายังเหลือก็ครับ ขอเก็บเบ็ดเนาะครับเนาะ ครับรุ่นกันไปยาวๆครับ ถือก็ถือได้บ่ได้ก็จังว่ากันเนาะครับ แต่สิมีหมานแน่บ่หมานแน่นะครับพี่น้อง ซี่หลังนะครับบ่ถือครับ บรรยากาศเย็นๆครับ แถววอวินชลบุรีนะครับ ใส่หมองเก้าครับ ว่านี่ไปหองไม้อยู่ มันไปหาละหาร่องหมองไม้อยู่ครับ เดี๋ยวไม้หนาครับ เดี๋ยวไปหาใส่ร่องมึงหมองไม้บ้างเนาะครับเนาะ อันนี้เขาก็มาใส่ตรงหมองเก่าเขามาแก็บตัวตรงหมองเก่าเอง ครับครับ ตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ หลังนี้ก็บ่ถือคือเก่าครับ ป่าบ่มีบ่ครับพี่น้อง บ่ถือครับ ขอเก็บเบ็ดเนาะครับเนาะ น้ำมันไหลครับฝนมันตก ฝนมันตกมาก็ได้ น้ำมันไหลขึ้นกว่าเก่า ได้เฮ็ดให้บ่มีป่าหรือเปล่า <laughs> บ่แน่ใจป่าสิไปหม่องอื่นหรือเปล่า ตัวนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง อ๋อแต่ตึงอยู่ครับพี่น้อง อืม ตึงอยู่ด้วยครับ ตึงอยู่ครับพี่น้องแต่สิอยู่บ่อยู่ครับ เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ตึงอยู่ครับพี่น้อง แต่ส่วนสิอยู่บ่อยู่แค่นั้นนะครับ โอ้อยู่บ่อยู่หรอครับ โอ้ยากจังเนาะครับ ขอ ขอ เก็บเบ็ด เบิ่งก่อนนะครับเนาะน้องมีหม่องตั้งเนาะครับอยู่น้ำเนาะ เดี๋ยวขอไล่เบิ่งเบ็ดก่อนครับ น้องถืออยู่ครับถืออยู่ครับนี่ครับ นี่ครับมันบ่อยู่ครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง ถืออยู่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ ดวงเบ็ดอยู่ใส่นอกบาทที่นี่ ขอไล่เบ็ดก่อนครับพี่น้อง จังไร เจอแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้อง ก็โอเคเนาะครับเนาะ โอ้ ครับมาอยู่ผู้เดียว สงสัยตายแล้วครับ เบิดแห้งดึงเดี๋ยวมั้งครับ ครับพี่น้อง ตายแล้วครับพี่น้อง ติดจนตายครับตัวนี้ ติดจนตายครับ เอาครับรอบนี้ได้แต้มนึงครับ มาแล้วครับ ยังหนีบ่ถือหรอกครับเนาะ โอ้ถือว่าตึงอยู่ครับ ตึงอยู่ครับพี่น้อง แต่จะอยู่อยู่เนาะครับเนาะ ดังนี้ คือสิบอยู่หรอครับ <laughs> ว่าไหนนะครับเดี๋ยวขอเก็บไปก่อนครับเนาะ เอายากครับ ครับ ฮุกคักครับพี่น้อง จับปลาเนี่ย ตรงนี้ว่าจังไรโอ้หมดถือครับพี่น้อง ก็เก็บเบ็ดก่อนครับ มิดซีดีได้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องรุดครับพี่น้อง คุณนะครับ มันมันผันนะครับมันผัน โอ้แสดงว่ามีป่ามีป่าครับ มันผันมันหลุดไปแล้วครับ โอ้เสียดายครับ มาซาครับ ขอเก็บเบ็ดนะครับเนาะ ครับ ครับยำไปเรื่อยนะครับเนาะ ใกล้เบิดแล้วครับ จะได้มาเพิ่มตัวหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวถือครับ ขอเก็บเบ็ดก่อนครับ โอ้ตึงโอ้ตึงเลยครับแต่ละหลังครับ เงียบแต่น้อยครับ เศร้าอะไรเนี่ยครับตัวนึง ว่า รอบนี้ว่าถือครับ เนี่ย ว่าตึงครับเสือกว่าตึงเลย วิ่งตึงเลย ครับขอเก็บเบ็ดก่อนนะครับว่าถือครับตรงนี้ครับ ถือเก็บอันนี้ครับ สามสี่หลังอยู่นี่ว่าถือเก็บหลังนะครับเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนนะครับเนาะ หลังนี้ก็บ่ถือเนาะครับเนาะ เงียบเลยครับตอนนี้ โอ้ได้ตัวเดียววะครับรอบนี้ ประมาณครับ เราจะได้ตัวเดียวนะครับ สองตัว ครับมือเศร้านี่ครับ ตัวนึง ยามรอบนี้เพิ่งได้ตัวเดียวนะครับ แต่หลังนี่ก็ตึงอยู่ครับพี่น้อง หลังนี่ตึงอยู่ครับพี่น้อง ครับ หลังนี่ตึงอยู่ครับ แต่สีอยู่อยู่แค่นั้นครับ นี่ครับ ตึงอยู่ครับ โอ้บ่อยู่หรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ดึงเลยครับ ปากบ่ดึงเลยน่าจะรุดแล้วครับ ขอเก็บเบ็ดน้องครับเนาะ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนครับ หลังนี่รุดสองรอบแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ หลังนี่รุดสองรอบแล้วครับนี่ผมมาใส่นี่นี่ นี่รอบนี้ก็รุดแล้วครับ รอบก้อนก็รุด โอ้อยู่ เสียงหลังนี่ก็บ่ถือครับ มือหมานมือบ่หมานเนาะครับเนาะ มากัน มือเขาบ่หมานก็คือบ่หมานครับ นี่บ่หมานก็คือบ่หมานครับ คือให้ยักษ์โตเนาะครับผมเนาะ อย่ามันสี่หาหลังนี่ แต่เขาก็สิได้ไปคุยครับเลยตื้มกันอยู่ เป็นสองตัวเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งหลังนี้ครับ เป็นหนึ่งตึงอยู่ครับหลังนี่ นี่ครับหลังนี่ ตึงอยู่ บ่อยากนั่นเพราะมันเบ็ดไงบ่อยากอยู่ปานใดหรอกผมว่า ก็คือเบ็ดหน่อยซุ้มนี่ เนี่ย ว่าอยู่มันบ่ค่อยอยู่ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดนะครับบ่ถือครับอันนี้ก็บ่ถือครับ ขอเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ครับ ตรงหลังสุดท้ายนี่ก็บ่ถือเนาะครับเนาะ ตั้งแล้วบ่ถือครับพี่น้อง ถือหลังเลย โอ้นี่รุดครับ กินรุดครับตัวนี้ ฟันแล้วรุด อีกอมังทั้งนี่รุดครับ โอ้เสียดายเด้เนาะครับ รุดลุงทั้งนี่ครับพี่น้อง พี่มักปอพี่ ถือแล้วมันหลุด ปอตรงทั้งพี่ครับพี่น้อง ตั้งนี้ก็ได้ บ่ถือครับ เสียดายครับ หลุดอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขอเก็บเบ็ดนะครับบ่ถือเก็บหลังนะครับหลังท้ายครับขอเก็บเบ็ดครับบ่ถือแล้วครับ นี่นะครับพี่น้อง รอบนี้เขาก็มาได้ตัวหนึ่งครับ สรุปมื้อนี้เท่าไหร่สองตัวนะครับเรื่องอะไรขอลากลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านเดี๋ยวไปไทยไปเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับเนาะไปรวมกันก่อน นี่ครับตัวนี้ก็สิบ่ใหญ่ปานใดครับก็ ตอนนี้วันตายแล้ววันตายครับเดี๋ยวไปรวมใส่กันขังไว้วื้นเฮ็ดกินครับ พอดีครับ น้องออกกะมากับเสียน้องเฮ็ดให้กินครับปืนครับ โอเคนะครับเนาะ ครับเอาเขากลับบ้านกันก่อนครับ เขาก็ได้สองตัวนะครับมื้อนี้เนาะ สรุปเขาได้สองตัวได้บอกเขาหน่อยตัวหนึ่ง ปลาไหลสองตัวครับ เขาได้อ่อมครับ ก็ถือว่า ประมาณบันไดครับมื้อนี้รุดกับรุดหลายอยู่ครับ โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวไปหาแก้ตัวจุดหมายใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอีสานแบบบ้านเด้อครับพี่น้องแมว สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปสำหรับเด้อครับ สวัสดีครับ